สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่อัดคลิปก็คือวันที่ สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะคะ เป็นเวลาเริ่มอัดคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก นี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคพวกคุณบ้าง จะได้มีเวลาไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน เพื่อที่จะดูว่าเออเฮ้ยมันใช่ไหมกับที่เก็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อก่อนก็จะได้หาลอตเตอรี่ราคาไม่สูงนะ หรือใครอยากจะนะก็ตามมาในลิงก์ของแก้วก็ได้ ถ้าสำหรับนะเราไม่พูดอะไรกันเยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้งวดนี้จะต้องซื้อเลขเกี่ยวกับอะไร แก้วขออวยพรพวกคุณโชคดีมีโชคมีชัย เฮงเฮงรวยรวยค่ะ เริ่มกันที่วันอาทิตย์ได้ไพ่พญาครุฑอุ้มนางกากี แก้วขอแนะนำว่าคนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขการเจ็บป่วยหรือการไม่สบาย แต่ถ้าเราเกิดแข็งแรงดีนะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองแทนก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณช่วงนี้เจ็บป่วยอ่อนแอไม่สบายให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวเอง อย่างเช่นวันนัดหมอนัดวันที่เท่าไหร่คิวที่เท่าไหร่หรือยอดรักษาพยาบาลก็ได้ แต่ถ้าแข็งแรงดีให้ซื้อเลขเบอร์มือถือแทนนะคะ คนวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้เลขการทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะนะ ขอให้เฮงๆ วันเริ่มงานก็ได้เงินเดือนปัจจุบันก็ได้นะคะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารได้ไพ่ใบนี้ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลย เพราะแฟนจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคนโสดไม่มีแฟนให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักที่สุดก็ได้ ส่วนวันพุธให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เพราะคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านของคุณจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขการทำงานเหมือนกัน วันนี้เลขการทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย เริ่มเอ่อทำงานวันที่เท่าไหร่เงินในปัจจุบัน แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยไม่เราเปิดร้านครั้งแรกเดือนไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ย ปีพศอะไรก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็วันศุกร์เหมือนหมอแก้วได้ไพ่ใบนี้ แก้วแนะนำว่าคนเกิดวันศุกร์ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือตัวเองนะคะ เพราะคำพูดคำจาจะให้โชคให้ลาภ หรือถ้าแบบ ไม่อยากซื้อเลขเบอร์มือถือมันออกไปแล้วมันคงไม่ออกซ้ำ หรืออีกใจนึงอยากลองก็ลองเปลี่ยนเป็นยานพาหนะก็ได้นะคะ ลองดู วันเสาร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะนะ เป็นหลักเลย วันเสาร์จะได้โชคได้ลาภจากยานพาหนะนะคะ ส่วนเลขมงคลของทั้งเจ็ดวันน่ะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้วแม่นชัวร์ คุณไม่ต้องกลัว กลุ่มหมอแก้วพารวยแม่นชัวร์เนี่ย จะพาจะให้เลขเลขมงคลน่ะ เหมือนที่เมื่อวันก่อนน่ะ เมื่อวานลาวกับฮานอยเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอเนาะ เดี๋ยวแก้วทำให้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นกระดาษรอก่อนยังไม่ทำนะคะ แก้วขอฝากทุกคนด้วยถ้ามองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เป็นแนวทางที่ดี อย่าลืมกดแบ่งปันส่งต่อกันนะคะ แก้วขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ